เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2566 นายวราวุฒิ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ในชุมชนของการแข่งชาติ ระหว่างการแข่งชาติ บริษัท CPO จำกัดมหาชน และวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ โดยมีนายปิยวัฒน์ ฐิตศรัทธาวรกุล รองประธานกรรมการบริหาร บริษัท CPO จำกัดมหาชน กล่าวถึงความร่วมมือระหว่าง 3 หน่วยงาน นายทวีพงษ์ชัยดิษฐ์ ผู้ว่าการการแข่งชาติ นายวิเชียรเนียบน้อม ผู้แทนผู้รับใบอนุญาต ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าว พร้อมด้วยนายดุลบลชัยวิวัฒน์บวรวงศ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการแข่งชาติ นายโตมรจันทรา ผู้จัดการทั่วไป บริษัท CPO จำกัดมหาชน ร่วมเป็นสักขีพยาน พร้อมผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีลงนาม ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคาร 5 สำนักงานใหญ่การแข่งชาติ
ในวันนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับต้องขอบคุณทางบริษัท CPO จำกัดและทางวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับมอบโอกาสให้กับเยาวชนแล้วก็เด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ความดูแลของการเคหะแห่งชาติในการที่จะได้มีโอกาสศึกษานะครับแล้วก็เข้าเรียนของสถาบันที่ให้ความรู้ ให้ความสามารถแล้วก็ที่สำคัญให้ศักยภาพเพิ่มศักยภาพในการทำธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์มีเครือข่ายนะครับอยู่ทั่วประเทศนั้นก็จะทำให้ลูกหลานนะครับของ ชาวชุมชนเคหะที่มีอยู่ทั่วประเทศเช่นกันสามารถอยู่ในพื้นที่ภูมิลำเนาของตนเองนะครับแล้วก็สร้างสังคมสร้างเศรษฐกิจที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นดังนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการลงนามใน MOU ร่วมมือกันนะครับระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับและทางวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ในวันนี้เราจะสามารถสร้างสังคมที่น่าอยู่สังคมที่มีความสุขและก็ทำให้บุคลากรที่อยู่ในสังคมนะครับคืออนาคตของพวกเราทั้งหมดนั้นมีศักยภาพและเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของสังคมไทยต่อไปครับ
สำหรับความร่วมมือการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในชุมชนของการแข่งชาติ ระหว่าง 3 หน่วยงานนั้น การแข่งชาติจะพิจารณาเด็กและเยาวชนที่มีคุณสมบัติตามกำหนด เข้ารับทุนการศึกษาในระดับปวช ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ในสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกและสาขางานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ซึ่ง CPO ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กเยาวชนที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด รวมทั้งให้ค่าเบี้ยเลี้ยงและสวัสดิการอื่นๆในระหว่างที่เยาวชนฝึกปฏิบัติงานในพื้นที่ที่บริษัทจัดหาให้ ส่วนวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์จะสนับสนุนการเรียนการสอนให้กับเยาวชนในระบบการศึกษาทวิภาคี โดยเรียนทั้งภาคทฤษฎีสลับกับภาคปฏิบัติ หรือทำงานจริงที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นจนสำเร็จการศึกษา ทั้งนี้ในการฝึกภาคปฏิบัติ เยาวชนจะได้เรียนรู้งานพื้นฐานของร้านค้าปลีก เริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดพื้นที่ขายและตัวสินค้า การจัดเรียงสินค้า การเป็นพนักงานขาย พนักงานแคชเชียร์ การทำบัญชีการเงิน การสั่งสินค้า การส่งเสริมการขายเป็นต้น และเมื่อเรียนจบ CPALL จะรับเยาวชนที่มีคุณสมบัติ และวุฒิการศึกษาตรงตามที่บริษัทกำหนดเข้าทำงานอีกด้วย